โตยังเฮ็ดหน้าผากบักหำน่ะ ฮะ โตยังเฮ็ดทั้งแก้มทั้งหูดังทั้งหน้าผากนะหำ
โตป้า
โตยังเฮ็ดบักหำน่ะ
โตป้า
อะจุย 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 โอ้ย กูชังมึงนะเว้ย อันจักฟาดจักบาดดิ แหน่งเป็นอะได
สบายดีป้าลุง
ไป ไป
อาบน้ำ อาบน้ำ
ก่อนมึงสิเจ็บ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านพี่น้องเอ๋ย พบกันคือเก่าอยู่เฮือนสาวาพี่น้อง ซุ่มแซวแกงหน่อไม้พี่น้อง ไปนะเฮ้ย จังได้ทั้งเห็ดปวก เห็ดไข่ หมากกล้วยนะเฮ้ย หมากกล้วยนะเขาเอาให้ เห็นอีเขียวปาโปะว่าจะสู้ตะกี้นี่ โอ้ย กูเมาแต่ว่าว สงสัยเบิ่ง เขาไปเบิ่งก่อนเด้อ ก็มีนัดกันอีกแหละพี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่กระดูกงัว เฮาบ่ได้สิแตกนำเขาสุดนี่ เขาใส่กระดูกงัวพี่น้อง นี่เป็นฝีมือพี่นางพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เขาแกงอัน เขาให้พี่นางแกง พอเขาแกงใส่กระดูกแล้วเขาบ่ให้เขาแกงมื้อนี้ เอา ไม่ใช่เลย บ่ได้ บ่กินได้ เป็นตาแสบเนาะ แข็งคออีกอย่างก็มันบ่ได้ขี้เดียดพี่นาง มันบ่อยาก แล้วก็คือบ่กินเลย กลิ่นมันเฮายังเหม็น บ่กินกบมันเด้ เออ กลิ่นมันน่ะเฮายังเหม็น เฮาเฮ็ดกินให้ลูกกับผัว บ่ได้ขี้เดียด แล้วก็คิดอยากอยู่ แต่ว่ามันก็เลย
อันเฮ็ดกินกบกะตะกี้ข่อยขึ้นมาแต่
จักสิว่าแนวใดหั้นนะ คิดว่าเจ้าบ่กินกบหั้นแหละ อ่ะ มันเป็นนั่นน่ะล่ะ
สิบายสิคั่วหั่นเด้ เออ บายกันเทื่อเขาว่าของกินอยู่ดอก ได้ขี้ขาดไปขี้เบิ่งปอก
เออ
บ่กล้าจับกัน เออ เดี๋ยวนี้นะไคแน่ เดี๋ยวนี้
ลางเทื่อเฮาก็บ่ได้เฮ็ดกิน มีแต่เขาเฮ็ดกินเอง พ่อกับลูก
นี่
ว่าพื้นก็ห่วย เอามาเป็นโตผู้ก็ได้ดอก มาให้ผัวกับลูกกิน <laughs> ตะกี้เนี่ยผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ เท่าใด ซื้อให้ 1,000 กิน
เฮ็ดโลดไว้แล้วเนาะ
พ่อกับลูก ต้มแซ่บ ทั้งปิ้งทั้งทอดนั่นแหละ ผักกะแยงกันน้อยๆ เนาะ
เก็บมาแต่หน้าหมู่บ้านนี่ค่ะ
โอ้ย ลืมให้อีอ้วนเก็บมา เฮือนอีอ้วนน่ะหลายๆ รอแซ่บนะคะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดกับอันนะเฮาพี่น้อง ไป ลูกชายเจ๊หน้าดำเพิ่น โอ้ย ข้านขี้โคขี้โคง ลูกชายเจ๊หน้าดำเพิ่นไปหาแล้วเพิ่น เจ๊หน้าดำเพิ่นเอิ้นเฮามาซื้อพี่น้อง นี่ โอ้ย สิถ่าเขากินแกงหน่อไม้ซะก่อนจั่งสิออกเมือ นี่เกือบเต็มถุงยางพี่น้อง บักหลายให้เพิ่น 100 เด้ เห็ดปวกกับเห็ดอันไข่พี่น้องเอ้ย เห็ดปวกกะกำลังออก นี่เด้ดอกเห็ดปวกก็ได้ ดอกบ่ใหญ่ ในกล้วยแม่เฒ่า ผู้โจรขึ้นเฮือนหั่นเด้ ผู้ละเอากล้วยให้กับบักลำไยให้บางหั่นนะ โจรขึ้นเฮือนหลายๆ ปีผ่านมา เพิ่นให้กล้วยเฮาหวีหนึ่ง กล้วยหอม เอ้ย กล้วยง่าวเนาะ ว่าสิเอาเงินให้เพิ่น บ่เอาอีนาง เพิ่นว่าเอาเมือกินโลด ขอบใจเด้อยาย รอแซ่บนำเขาพี่น้องจั่งสิเมือ คึดอยากกินข้าวอยู่เด้นี่นะ สิไปซื้อไข่ อีหยังน่ะโอะน่ะ ชื่อมันน่ะ ชื่อมันนั่น ชื่อจัก แม่มึงเอ้ย ซุมแซวมื้อนี้เด็กน้อยเต็มเฮือนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ซุมแซวแมวโพง
ไผลายามเกี่ยวข้าวแล้วจะมาปะไว้
เว <laughs> บ่เอา บ่เอาแนวนี้ หักปาก
มันบ่เป็นอันนั้น
<coughs> เจ้นาดำบ่ได้มาบ่
จัก ย่านบ่ได้มาอยู่ แต่สิมาก็บ่จักนำเพิ่น
ป้า แบบพูนๆเลยลาวเฮ็ดนะ อ่ะ เกาะนะแม่ซูอันนี้นะ เดี๋ยว อ่ะ เกาะไป มันตีบนะ
ก็เอาลงมา ขี้เข้าไป โอ้ แล้วบาดนี้
โอ้ย เดี๋ยวจะมายันกูอะนะบ่
โน่นนี่ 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 มาถือข้าวมือเธอ เขา
ใส่กระดูกงัวบ่เนี่ย โอ้ย ใส่แดงก็บ่ได้แดกเท่าไหร่
ก็บ่ได้แดกกันหยังวะ ท่านผู้ชม น้ำลายแตก ตาแซ่บใช่บ่ โอ้ย กินบ่ได้
กินบ่ได้ โอ้ย
หุงข้าวอีกซะด้วย
กูก็อันสิหิวข้าวได้เพิ่นว่า
สิเมือซื้อไข่ยังวะ
เออ ให้ได้หลายหน่อยก็ตักเอา
เอาข้าว ข้าว ข้าว
เฮ้ย บ่ว่าตักไผตักมันเด้อ
เอาตาจ่อยไปไส เฮ็ดงานบ่
พากันไป ให้พ่อเฮ็ดอันให้อันประตู
ใช่
ประตูเฮือน ประตูโค้ง ประตูฮั้ว
ไผสิเฮ็ด
ให้เอาแหละกับ
พ่อใหญ่นุกนะ
เออ
อ๋อ เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้
เออ อ๋อ แม่สั่งเฮ็ดมันอัดยาก ไขยาก พอได้อัดกึบคนมาอยู่ก็พอได้ล็อกเด้ แต่มันแดด มันสิได้แดดแล้วสิไปเฮ็ด ว่าสำหรับบางคนตกได้ เออ ได้แต่คือเก่าแล้ว
เป็นไดนัวอยู่บ่ ฝีมือพี่นาง
กินอยู่ลูก โอ้ย เฮ้ย มีความของกินกับเปิดปานกินบ่ เอาข้าวอยู่ไหม เอาให้
ไก่ทอง ไก่ทองเอ้ย บ่กินแกงหน่อไม้บ่ไก่ มื้อเช้าน่ะสูซดน้ำต้มกบ แล้วก็เอาคำข้าวจ้ำน้ำต้มกบน่ะ กินไหวๆ กูว่า เออ
กินกับปู เอื้อย เออ
ไป ไป มันบ่กินเด้อค่ะ ต้มกบต้มเขียด
เอาแม่ของเขาให้
มื้อนี้เด็กๆ พี่น้องเอ้ย
เ
ด็กๆ เต็มเฮือนมื้อนี้ โอ้ จักคนนี่นะ เจ็ดคนพี่น้องเอ้ย เมือผู้หนึ่ง เหลือ เมือผู้หนึ่งเหลือเจ็ดแปดคนตะกี้ฮะ อีเตี้ยคือตักหลายแท้
บ่พอ โอ้ย
ตักแล้วบัดเอาหนีป้าอีก
พอทางพุ้นบ่ทันได้มา ทางพุ้นมาให้สิบ่ว่า
ย่าเอ้ย มาเถิดย่า เบิดถ้วยหนึ่งแหละ
ทางพุ้นสองคนอีก
เคยผู้ไทยไปหาหน่อไม้ เพิ่นเอามาแต่บ้านแม่เพิ่น นั่งลงติลูก ไก่เอ้ย
เออ ก็เขาอยากได้
ไก่น้อย นั่งลงลูก
สบายดีป้าลุงนะ
ปดเจิบนะลูก ปดเจิบ
เอาเนี่ย
มื้อนี้บ่ได้กินนำเขาพี่น้องเอ้ย โอ้ น้าอ้วน ข้าวปุ้นก็บ่มาอีกเนาะ รอบบ่ายเนาะ
บ่เห็นตลาดน้อย
ก็ว่าอยู่
มันอยู่เกินไรอ้วน ข้าวปุ้นจานบักใหญ่อะ
เอ้า กินข้าวไว้ได้ กินข้าวแกงปวกได้หยังมา น้ำตอ
น้ำตอ มื้อนั้นมัน
มื้อนั้นน่ะข้าวปุ้นจานปะจาน เป็นสัวจานบักใหญ่
เบิดมาเห็ดนะ
กินอยู่โออิชิคืนน่ะ โกรธอันชูเห็นเจ้าอยู่ จักนี่เอาไปหลินน้ำกันคืนกับโออิชิน่ะ สุกจนเต็มตู้ เอาไว้ใส่ลูก
พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเจ็ดแปดชีวิต เมือผู้หนึ่งเหลือเจ็ดพี่น้องผู้ อยู่เทิงสี่ อยู่นี่สามพี่น้องผู้ อยากกินปลาปู ก็นึกว่ามันหลายนะ สิญาติกะปูเข้ามาจี่จ้ำอ่องอีก เหลือแต่อันนี้เบิดซ้ำ เอา ยับมา ยับมา อีอ้วนสิเขา
โอ้ย เอามากะปูดำนะ
มีหมากหนูนะบ่ฮะ หอมห่วยๆ นัวอยู่สุ คือได้หมากอึใส่สะยาว หมากอึจูน่ะ ฮะ เออ มันแสบโพด มันเลยบ่เหลือบ่ ไผก็สั่งยังว่า อุ้ย จะแม่นหมากอึ หมากอึ หมากอึข้ามอึคูณยังว่า ไผก็สั่งแซวๆ อยู่ เหลือสี่ สี่นะ สี่นะ มันมีกว่าหน่วยหนึ่งสิประมาณ 10 โล หน่วยใหญ่แฮง
นั่นแหละ กินเบิด
นั่นล่ะ <laughs> กูละเว้าในคลิปว่าสิยายให้พี่น้องเบิด ให้มันกินคู่คน เว้าไปมาๆ บ่ยายสิขายว่ะ <laughs> สิขาย เพียงละ 20 บาทอีอ้วน
เขาสิขอเอา
สิขายเพียงละ 20 บาทว่ะ
บ่ซื้อ ขอเอา
หมากละ 200 200
บ่มี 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 บ่จ่าย
โอ้ย ยันหารกะ
เซ็นไว้เด้อหน่วยหนึ่ง
ไปหาเห็ดเช้า
เว้าตามซื่อได้ เคยขายแต่บักโม่กับบักกะโพด บักอื่น บักอันถั่ว
หลานไปเลยเด้อ
บ่มีหลานนะ บ่มีหลาน บ่มีหลาน เฮ้ย คันแข้วเด้ หำ จ๋า สั่งเด้ จะแม่นเฮ็ดให้น้ำลายแตก คันข่อยมานนี่ซุมเจ้าสิบาปอยู่ดอก <laughs> อีพ่ออ้วน คันข่อยมานซุมเจ้าสิบาปอยู่ดอก ให้ข่อยนั่งกลืนน้ำลาย เสียใจค่ะมานขี้
มะเขือตอดพี่น้องเอ้ย มะเขือตอด
โอ้ย มะเขือตอด
มีหนามเฒ่า เจ้าประจำหน่วยมีหนาม
มะเขือน่ะหวาน หากมีหนามกูก็งึดอยู่ได้ มื้อน่ะตำใส่กล้วยตานี ป๊า สุดยอด แซ่บเนาะอ้วนเนาะ ตำใส่ข้าวปุ้นใส่กล้วยตานีมื้อน่ะ ว่าละอยากตำกล้วยอีกเด้อ เอิ้นยาว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นตาแซ่บ อีลอย อัน อีลอยดังไฟแล้วบ่เนาะ อย่า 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 อย่า
ไปเล่นซาเล้งอยู่ ไป ไปพากันไปเล่น
สูเอ้ย คันมีแบบนี้ซุมื้อกูย่านเป็นประสาทตายอยู่
ยังว่ามันกินบ่ได้ มันเบิดแล้ว เอา กินข้าวจ้ำกะปู เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ เอาติบข้าว แนวมากเลย
อ้วน กูขี้คร้านล้างเห็ดเด้อ้วน เอาล้างให้กูหน่อยแม่
ล้างให้เด้อ ก็ล้างแล้ว แล้วปาน
โอ้ย คือบ่เว้าเนาะ ตอนโทรออกไปน่ะ ว่าให้ล้างให้บ่อาทร คือบ่ว่า
เขาจะล้างแล้วของเขาจะเหนึ่ง
เป็นตาซัง
มันสิหนีมือน้องย่า
ตาแซ่บพี่น้อง
ยังก็
ข่อยตี้ได้ เฮาบ่ได้ดอก
เดี๋ยวสิชวนพ่อบักหำเขา ตัวนี้จะว่าได้เห็ดละโงกมาป่นเนาะ มันป่าห้อมเตี้ย ไปเนาะ เอียละหมดแหละ ในแถวนี้นะ โคกเฮามันบ่กว้าง เฮ้ย มาแล้วผู้เฮ้ย เจ๊หน้าดำมาแล้ว
เฮ้ย เจ๊กระเป๋าใหญ่มาแล้วเฮ้ย
โอ้ พี่น้อง ลัดมาได้
ไปกระเป๋าใหญ่มาจ่ายขนมให้ลูกเขยบ่เนาะ
เฮ็ด
เอา มากับคนอีกแล้ว อุ้ย เอาคนมานำเฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้ เมือแม่
เมือแม่ เมือแม่
เมือแม่
เมือ เอาผลมานำ เขาไล่ให้เมือ
<laughs>
จับกระปูให้ของลูกกัน บ่กิน เอาข้าวจ้ำสองคำหนึ่ง
อันนี้เขามาสดเบิ่งดูหาหน้าตาน่ะเป็นตาแซ่บแท้
คือบ่ได้กินแม่เพิ่นนะ เขาใส่กระดูก
เขาใส่กระดูกงัว เจ้าว่า เออ คันแม่นข่อยม่าน ซุมเจ้าสิบาปอยู่เด้อ ว่านั่งกลืนน้ำลายกอกๆ <laughs> บ่ บ่ บ่
คาร่ำหรือว่าบ่อยากกิน
คาร่ำ ก็บ่ได้คิดอยากดอก เห็นซี้นเขาลาบหยัง แต่ว่ามันเป็นตาแซ่บอยู่เวลาเขากินน่ะ กลืนน้ำลายนำเขาได้ อันเขากินซอยจุน่ะ บ่ได้ขี้เดียดขี้หยัง เขากินซอยจุผัด ผัดว่า ลางเทื่อผัด เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ดิวไปเอาลูกเอาหลานออกมาแหน่ เฮ้ย บักใหญ่กว่าหมู่น่ะนะ หัวเปน่ะ
มันก็สิไปปีนนำเขา ปะมันโลดนะ ปะมันโลด
ยังก็เลย
เอามานะแม่ยาย มาเข้าทางพี้ เห็นนะดำ พี้มาเข้าทางพี้ ทางมันกว้างพี้ อ้าว เพิ่นกินข้าวมาแล้วกับแกงเห็ดปวก เฮาด่าอีอ้วนอยู่ได้ จังบ่ล้างให้อา โทรเขาเมือ โทรออกเมือเขาบ่ล้างให้ เฮ้ย คันจะบอกให้ล้าง ล้างแต่เหิง เพราะว่า
อย่าพากันเฮ็ดนะน้องเด้อ เล่นดีๆเด้อ
สิเมือไว้ล้างแกงแลง ตอนเพลน่ะ สิเมือก็เมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หิวข้าว สิเมือทอดไข่กินก่อน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี <laughs> หิวข้าว <laughs> จะมานั่งกินอะไรอยู่ออกๆอยู่บาดนี้ อยู่ทางแล้วผู้ เสียงอยู่ในบ้านผู้บาดนี้ จักมื้อแล้วสิฮุบออกมาอีก
ตั้งใจเฮ็ดให้เพิ่นนะว่า ฮู้ว่าเพิ่นกินอันซี้นบ่ได้ ใส่โลดเด้อว่ะ
หาคนนี่เนาะ
บ่หันอยากลง
โดดโดด